มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ปรเมศวร์ชี้นะคะ เรื่องของน้องชมพู่ ยากค่ะ ยังสรุปไม่ได้ ความคืบหน้าล่าสุดนะคะ เรื่องของน้องชมพู่เมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคม หกสาม นายพิเชษฐ์สุขสบายหัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูผายน ถึงเรื่องระยะทางที่แท้จริงจากบ้านน้องชมพู่ไปยังจุดพบศพบนภูเหล็กไฟนะคะ เนื่องจากก่อนหน้านั้นนะคะ มีรายงานข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ว่าระยะทาง ห้า กิโลเมตร แต่ภายหลังที่เกิดการถกเถียงกันของชาวบ้าน ว่าระยะทางอาจจะไม่ถึง จึงเกิดคำถามว่าระยะทางที่แท้จริง กี่กิโลเมตรค่ะ ซึ่งนายพิเชษฐ์นั้น เป็นหนึ่งในเจ้าหน้าที่ชุดค้นหาน้องชมพู่ด้วยค่ะ นายพิเชษฐ์เปิดใจว่า จุดพบศพน้องชมพู่นะคะ ถ้าวัดพิกัดจาก จี พี เอส มีระยะทาง หนึ่งจุดสอง กิโลเมตรจากบ้านของน้องนะคะ แต่ว่า จี พี เอส นั้นเป็นการวัดระยะทางแนวราบ จากแผนที่นะคะ ส่วนภูเหล็กไฟมีลักษณะที่สูงชันสลับขึ้นไป ไม่ได้เป็นเส้นตรงค่ะ ดังนั้นระยะทางการเดินเท้าจึงอยู่ที่ประมาณ สอง กิโลเมตร ตนเป็นหนึ่งในเจ้าหน้าที่ที่เดินขึ้นไปใช้เวลาการเดิน หนึ่งชั่วโมง สามสิบ นาทีค่ะ ลักษณะของภูเหล็กไฟที่ขึ้นไปนะคะ เป็นภูเขาหินลาดชัน ที่มีทางราบเป็นจุดพักประมาณ หก ชั้น จุดที่พบศพน้องชมพู่อยู่ที่ชั้น สี่ สภาพเป็นป่าผลัดใบ แล้งน้ำ จึงไม่มีสัตว์ป่าขนาดใหญ่อาศัยอยู่ หัวหน้าอุทยานยังกล่าวอีกว่าจากการประเมินสภาพที่ขึ้นไปที่ภูเหล็กไฟ ยืนยันว่าเด็กไม่สามารถเดินขึ้นไปเองได้อย่างแน่นอนค่ะ โดยเฉพาะน้องชมพู่ที่เป็นเด็กผู้หญิงวัยสามขวบนะคะ ยิ่งไม่มีทางเป็นไปได้ เพราะว่าแม้แต่ผู้ใหญ่หรือว่าเจ้าหน้าที่ก็ยังขึ้นลำบาก หากร่างกายไม่แข็งแรงพอก็ไม่สามารถขึ้นไปได้นะคะ ทีมข่าวได้พูดคุยกับนายสมบัติอวนวัง ผู้พบศพน้องชมพู่เป็นคนแรกนะคะ หลังจากตำรวจได้เข้ามาเก็บ ดี เอ็น เอ โดยนายสมบัตินั้นเปิดเผยว่าตำรวจได้เข้ามาหาแล้วก็เก็บ ดี เอ็น เอ ที่กระพุ้งแก้มสองข้าง แต่ไม่ได้มีการสอบปากคำใดๆ ซึ่งตนก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ตอนนี้ไม่ได้มีความกังวลเรื่องของคดีเพราะว่ามั่นใจว่าบริสุทธิ์ แต่ก็รู้สึกแปลกใจว่าเหตุใดตำรวจเพิ่งมาเก็บ ดี เอ็น เอ แต่ตำรวจก็ได้อธิบายว่าเป็นการเก็บตกเท่านั้นไม่ได้พุ่งเป้าหรือว่าสงสัยอะไรเป็นพิเศษ นายสมบัติยังกล่าวอีกว่ามาถึงตอนนี้ยังจับตัวคนร้ายไม่ได้ทำให้ตนมองเรื่องนี้เป็นสองประเด็นก็คือ ประเด็นแรกก็คือคนร้ายไม่ใช่คนในพื้นที่เพราะว่าในหมู่บ้านไม่เคยมีใคร ที่มีพฤติกรรมแบบนี้ ประเด็นที่สองก็คือเป็นการเสียชีวิตของน้องชมพู่ อาจจะไม่มีคนร้ายเลยเพราะว่าไม่มีหลักฐานเชื่อมโยงถึงใครเลย หากถามว่าภูเหล็กไฟนั้นเด็กสามารถเดินขึ้นไปได้หรือไม่ตนก็เชื่อว่าอาจจะเดินได้ เพราะระยะทางจากบ้านน้องชมพู่ไปถึงจุดพบศพนั้นระยะทางจริงเพียงแค่ หนึ่งจุดสอง กิโลเมตรเท่านั้น ไม่ใช่ ห้า กิโลเมตรตามที่เป็นข่าวค่ะ นายโรเบิร์ตนามสมมุตินะคะ หลังจากตำรวจพุ่งเป้าว่าคนร้ายอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติด ทีมข่าวจึงสอบถามว่าคนที่เสพยาจะมีอารมณ์ทางเพศหรือไม่นะคะ นายโรเบิร์ตกล่าวว่าต้องดูว่าเป็นยาประเภทใด แต่ในพื้นที่นี้มีเฉพาะยาบ้าไม่มียาประเภทอื่น ขอยืนยันว่าการเสพยาบ้าไม่ทำให้มีอารมณ์ทางเพศ หากเสพแล้วส่วนใหญ่ก็จะปลีกตัวออกจากครอบครัวไปอยู่ตามไร่ตามนาไม่ยุ่งกับภรรยา แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ตัวคนเสพและสิ่งเร้ารอบๆตัวด้วย ยกตัวอย่างถ้ามีผู้หญิงรูปร่างดีๆมายืนต่อหน้าก็อาจจะมีอารมณ์ แต่กับเด็กสามขวบตนมองว่าไม่มีทางที่จะมีอารมณ์ได้ อาจารย์ปรเมศวร์ อินทรชุมนุม อธิบดีอัยการสำนักงานคดีอาญาธนบุรีเปิดเผยนะคะว่า คดีของน้องชมพู่ค่อนข้างที่จะยากเพราะว่ามีคดีความที่ไม่มีต้นน้ำ มีแต่ปลายน้ำก็คือ อยู่ๆก็มีเด็กสูญหาย และทุกคนก็ช่วยกันออกค้นหาก่อนจะไปเจอศพ ซึ่งการที่ให้ชาวบ้านเดินร่วมกับเจ้าพนักงานอาจจะไปทำลายร่องรอยหลักฐานที่สำคัญ ปกติแล้วนะคะ หากพื้นที่ไหนที่เจอหลักฐานจะต้องนำเส้นมากั้นเพื่อตรวจหาร่องรอย แต่ครั้งนี้จะสังเกตเห็นว่าทางญาติพี่น้องแล้วก็คนในหมู่บ้าน อาจจะเข้าใกล้ที่เกิดเหตุจนเกินไป ด้วยความหวังดีแต่อาจจะทำให้เกิดความเสียหาย ซึ่งตนก็ไม่อยากจะกล่าวโทษใคร นอกจากนี้ความสำคัญอยู่ที่ผลชันสูตรพลิกศพว่าจะถูกบีบคอหรือว่าล่วงละเมิด แต่ยังไม่มีใครทราบว่าน้องชมพู่ตายด้วยสาเหตุอะไรนะคะ อีกทั้งเรื่องเริ่มจะไปคนละทางเพราะว่ามีการตรวจ ดี เอ็น เอ สุนัขแมวนักข่าว แต่คนที่สงสัยว่าทำไมต้องเอาขนสุนัขกับขนแมวไปตรวจด้วยเหตุนี้คนเชื่อว่า เจ้าหน้าที่คงกำลังพุ่งเป้าไปที่อะไรบางอย่างอยู่ อย่างไรก็ตามตนไม่รู้ว่าทางเจ้าหน้าที่นั้นมีหลักฐานอะไรบ้าง แต่ว่าอีกมุมหนึ่ง อาจจะเป็นลูกหลอกเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจและเพื่อให้คนที่ทำผิดรู้สึกชะล่าใจ ส่วนตัวก็รู้สึกเฉยๆกับประเด็นที่หลายคนสงสัย ทำไมแม่ไม่ไปรดน้ำศพ ทำไมไม่ไปดูศพ เป็นต้นเพราะว่าตนไม่อยากให้ไปสงสัยรายละเอียดปลีกย่อย แต่ตนรู้สึกสงสัยเรื่องที่มีคนโทรศัพท์เข้ามาหาแม่พร้อมกับหัวเราะเยาะมากกว่า เพราะว่าหากเป็นเรื่องจริงทำไมแม่ถึงไม่ยอมบอก และทำไมชาวบ้านเพิ่งจะมาบอกตอนนี้ ทั้งนี้ตนเชื่อว่าเรื่องจับแพะไม่มีเด็ดขาด ส่วนลุงพลนั้น ถ้าไม่ได้ทำผิดก็ไม่ต้องกลัว และตนอยากจะบอกว่าไม่มีอาชญากรรมใดสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รอสักวันหนึ่งเดี๋ยวก็ติดตามได้ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ